เชื่อในเรื่องพรสวรรค์ไหมคะ ว่าคนบางคนเกิดมาพร้อมกับความสามารถพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เขาเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆ หรือบางทีก็เก่งหลายอย่างด้วย คือแบบไม่ได้ทำอ่ะหรือทุกคนเชื่อในความขยัน เหมือนที่เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ไม่ใช่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถ้าเราขยันและพยายามมากพอ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ คือมันก็ฟังดูดีนะ แต่ว่ากิฟก็อดสงสัยไม่ได้ว่า จริงเหรอ คือมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่กิฟก็เหมือนปักใจเชื่อไปแล้วว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กิฟไม่ถนัด ทำไปก็เสียเวลาเปล่า สู้เอาเวลาไปทำอะไรที่เราถนัดมันจะดีกว่าไหม แต่ในขณะเดียวกันแล้วถ้าเราอยากจะเก่งเรื่องนั้นล่ะ ถ้าเราพยายามจริงๆเราอาจจะทำได้หรือเปล่า เรื่องมีอยู่ว่ากิฟมีเป้าหมายใหม่ค่ะ แต่อุปสรรคที่กิฟรู้สึกว่ากำลังขวางทางกิฟอยู่ก็คือ ตัวกิฟเอง คือเป้าหมายที่ว่าเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ทักษะที่กิฟไม่คิดว่าตัวเองเก่งเลย โอเค ใครๆก็บอกว่าพรแสวงสำคัญกว่าพรสวรรค์ แต่ว่ากิฟรู้สึกว่าพอจะต้องทำใจเชื่อจริงๆเนี่ยมันยากมาก โดยเฉพาะถ้ามันเป็นอะไรที่เราเห็นตัวเองมานานแล้วเราคิดว่าเนี่ยเราไม่ถนัด เพราะงั้นกิฟก็เลยพยายามไปหา หลักฐานละกัน หาบทความหาหนังสือหาอะไรก็ได้ที่จะมาช่วยยืนยันว่าพรแสวงสำคัญกว่าพรสวรรค์จริงๆ แล้วกิฟก็เจอบทความค่ะ เขาพูดถึงเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพรสวรรค์ แล้วก็หนังสือที่ชื่อว่า Talent is Overrated โดย Geoff Colvin คิดไม่แน่ใจว่าจะแปลคำว่า overrated เป็นภาษาไทยว่าไง ประมาณว่าเขามองว่าคนให้ความสำคัญกับพรสวรรค์มากเกินไปหรือเปล่า กิฟไม่ได้อ่านเป็นตัว hard copy นะคะ กิฟฟังเป็นสรุป audio book ของหนังสือมาอีกทีนึง แล้วก็พบว่ามันมีหลายอย่างเลยที่น่าสนใจ วันนี้ก็เลยอยากจะมา แชร์ฟัง คลิปวันนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Liv นะคะ ทาง Liv เนี่ยเขาส่งโต๊ะรุ่น Liv Desk Pro มาให้กิฟลองใช้ดู เป็นครั้งแรกเลยที่กิฟได้ลองใช้โต๊ะแบบปรับระดับได้ ปกติเวลากิฟนั่งตัดคลิปเนี่ยจะนั่งนานมากๆ แล้วก็มักจะมีปัญหาปวดคอบ่าไหล่บ่อยๆ โต๊ะรุ่นนี้ปรับได้ต่ำสุด หกสิบสอง เซน ซึ่งมันพอดีกับท่านั่งที่ถูกต้องของกิฟเลย หรือจะเปลี่ยนท่าทางเป็นยืนทำงานก็ได้เหมือนกัน มันก็จะช่วยให้เราไม่นั่งท่าเดิมนานเกินไปส่วนตัวกิ๊บรู้สึกว่าพวกโต๊ะทำงานสวยๆดูเรียบๆแบบนี้แอบหายากเหมือนกันนะ รุ่นนี้ดีไซน์เป็นขากลมค่ะ แล้วก็ top โต๊ะอันนี้เป็นไม้สน เป็นไม้จริงนะ เป็นไม้สน radiata ลายกับสีสวยมาก กิ๊บชอบมากเลยพวก detail ขอบโต๊ะอะไรคือแบบสวยเลย แล้วเขาก็มีแขนจับจอที่สามารถขยับได้รอบทิศทางเลย เห็นเขาว่า product ตัวนี้ได้รับรางวัลมาด้วย แต่ที่ถูกใจกิ๊บที่สุดคือการที่มันทำให้โต๊ะโล่งขึ้นนี่แหละ นอกจากนี้ทาง Liv ก็มี accessory อื่นๆสำหรับคนที่ชอบแต่งโต๊ะคอมด้วยเหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรเรียบๆแต่ดูดีนะคะ ยังไงก็ลองไปส่องกันได้ ไปเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า หนังสือเริ่มต้นด้วยการบอกว่าเราทุกคนใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเราเนี่ยไปกับการทำงาน แต่ทั้งที่เราใช้เวลากับงานมากขนาดนี้เนี่ยทำไมเราถึงยังไม่เป็นที่สุดในด้านนั้นๆสักที หนังสือเคลมหนักมากว่าการที่เราทำงานหนึ่งมานานเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะเก่งในด้านนั้นๆมากกว่าคนอื่น เผลอๆอาจจะตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำเขามีงานวิจัยที่ทดลองกับหมอค่ะ ให้หมอที่มีประสบการณ์มาลองทำข้อสอบ ปรากฏว่าหมอที่มีประสบการณ์ทำข้อสอบได้คะแนนน้อยกว่าหมอที่ประสบการณ์น้อยกว่า และก็เป็นแบบเดียวกันในอาชีพอื่นๆด้วยแล้วความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดล่ะ มีผลไหม ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่ประเทศอังกฤษค่ะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง เขารวบรวมคนอายุน้อยที่มีความสามารถด้านดนตรีมา สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน เพื่อหาคำตอบว่าพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันมีผลแค่ไหนในเรื่องนี้ ปรากฏว่าคนที่เก่งและโดดเด่นกว่าคนอื่นเนี่ยไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลยที่บอกถึงความสามารถที่มีมาตั้งแต่เกิด คนที่เก่งไม่ได้มีสัญญาณที่บอกว่าเก่งมาตั้งแต่แรก และคนที่ตอนแรกไม่เก่งสุดท้ายแล้วกลายเป็นคนที่มีความสามารถมากกว่าคนอื่นก็มี แล้วถ้าเป็นเรื่องความฉลาดหรือว่า ไอ คิว ล่ะ มันจะมีผลแค่ไหน คนที่เป็นอัจฉริยะจริงๆก็มีค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าคนเก่งทุกคนจะต้องเป็นอัจฉริยะ แม้แต่ในวงการหมากรุกที่เราคิดว่าคนที่เล่นเก่งๆน่าจะต้อง ไอ คิว สูงเนี่ย ปรากฏว่าก็มี Grandmaster คำว่า Grandmaster ในวงการหมากรุกคือหมายถึงว่าเป็นแบบที่สุดของโลกอะไรประมาณเนี้ย มี Grandmaster หลายคนเลยที่ ไอ คิว ไม่ได้เกินมาตรฐานคนปกติเลย อย่างเช่นไนเจลช็อต ไอ คิว อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ปีเตอร์เลโก้ ไอ คิว อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วลาดิเมียร์ ครัมนิก ไอ คิว ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วถ้าพูดถึงพวกอัจฉริยะที่มีผลงานระดับโลกล่ะ เวลาเรานึกถึงคนเก่งๆแบบสตีฟ จ็อบส์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ลินคอล์น นิวตัน อะไรเงี้ย เราก็จะมีภาพจำว่าคนพวกนี้จะมีเหมือน moment ปิ๊งไอเดียขึ้นมา อย่างที่นิวตันค้นพบเรื่องแรงโน้มถ่วงในขณะที่นอนอยู่ใต้ต้นแอปเปิล หรือการที่ เจ เค Rowling อยู่ๆก็ได้ไอเดียเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์จากการนั่งรถไฟจากแมนเชสเตอร์ไปลอนดอน แล้วในสังคมมันก็จะมีความเชื่อประมาณนี้ว่าเราจะมี moment แบบนี้ได้ต่อเมื่อเราเป็นอัจฉริยะ แต่มันก็มีงานวิจัยค่ะที่บอกว่า moment พวกนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นแบบมั่วๆหรือแบบสุ่มๆเลย งานวิจัยนี้เขาไปศึกษาประวัติของนักแต่งเพลงระดับตำนานในประวัติศาสตร์ หกสิบ กว่าคน ทุกคนใช้เวลาอย่างน้อย สิบ ปีกว่าที่จะผลิตผลงานที่สร้างชื่อให้ตัวเอง สิบ ปีมันนานมาก อ้าว แต่ตอนแรกเขาบอกว่าประสบการณ์ไม่มีผลนี่ มันยังไงสิ คือเราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าการฝึกฝนมันมีผลกับการพัฒนาความสามารถจริง แต่ประเด็นสำคัญของหนังสือมันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าเราฝึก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 ไปเรื่อยๆแล้วเราจะเก่ง หนังสือเขาใช้คำว่า deliberate practice คำว่า deliberate ของหนังสือเนี่ยเขาหมายถึงการฝึกแบบมีเป้าหมาย รู้ว่าจุดไหนทำได้ดี รู้ว่าจุดไหนจะต้องได้รับการปรับปรุง ปรับปรุงยังไง แล้วก็การมีวินัยที่จะทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยคนที่ฝึกอะไรมาตั้งแต่เด็กถึงได้เปรียบ เพราะว่าเด็กๆนอกจากจะมีเวลาเยอะมากๆแล้วเนี่ย และยิ่งถ้าเกิดว่ามีครอบครัวที่สนับสนุนแล้วด้วยเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องปกติมากๆที่ถ้าใครทำอะไรสักอย่างมาตั้งแต่เด็กเขาจะเก่งในเรื่องนั้นๆมากๆ แต่หนังสือก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยค่ะ คือเขาบอกว่าโอเค ความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดมันอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่ว่านิสัยและบุคลิกส่วนตัวที่แต่ละคนมีมาตั้งแต่เกิดเนี่ย อันเนี้ยมีอยู่จริง นิสัยบางอย่างมันก็ทำให้เราถูกดึงดูดเข้าหากิจกรรมบางอย่าง แต่งานวิจัยมันก็บอกว่านิสัยส่วนตัวพวกนี้มันก็มีผลแค่ตอนเริ่มเท่านั้นเอง สุดท้ายแล้วในระยะยาวมันแทบจะไม่มีผลเลยหนังสือบอกว่าสิ่งที่จะเป็นแรงผลักดันระยะยาวที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือกำลังใจแรงบันดาลใจแล้วก็แรงขับเคลื่อนที่มันมาจากตัวเราเอง ซึ่งมันผิดกับความเชื่อหลายๆคนที่คิดว่าเราต้องรอให้แรงบันดาลใจมันมาหาเราก่อน แต่หนังสือบอกว่าแรงบันดาลใจหรือว่า motivation เนี่ยมันจะมาหลังจากที่เราเริ่มลงมือทำไปแล้ว เขาบอกว่าเราอาจจะต้องฝืนทำมันให้สม่ำเสมอหน่อยในช่วงแรก แล้วพอเราฝืนมาสักพักนึงเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้น อาจจะเก่งกว่าคนอื่นนิดหน่อย ซึ่งเขาบอกว่าแค่นั้นอะพอแล้ว แค่เราเห็นพัฒนาการของตัวเองแค่นิดเดียวอะเราก็จะรู้สึกแบบเอ้ย จริงๆเราก็ทำได้นี่หว่า แต่ว่าเราก็ไม่ใช่เด็กๆกันแล้ว มันสายไปแล้วหรือเปล่าที่เราจะเริ่มต้นฝึก skill อะไรใหม่ๆและคาดหวังว่าเราจะทำมันได้ดี หนังสือบอกว่ายังเป็นไปได้ค่ะ หนึ่ง มันต้องเป็นมากกว่าแค่ความชอบ เพราะว่าแค่ความชอบอย่างเดียวมันไม่พอ ข้อสอง เราต้องตั้งใจ มีวินัย และทุ่มเทกับมัน สาม เราต้องคอยมองหาจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง และปรับปรุงมันให้ดีขึ้นอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะด้วยจากการสังเกตตัวเอง หรือว่าการได้รับ feedback จากคนอื่น และข้อสี่ เราต้องอยู่กับมันให้นานพอค่ะ จริงที่พูดมาก็ไม่มีอะไรใหม่ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันหลายรอบแล้ว โอเค มันก็มีคนที่แบบเป็นอัจฉริยะจริงๆ คนที่เก่งจริงๆ คนที่โชคดีจริงๆ แต่ว่าข้อมูลในหนังสือมันก็ทำให้กิฟรู้สึกมีความหวังเหมือนกันนะ โอเค เราอาจจะไม่สามารถอ้างพรสวรรค์ได้อีกแล้ว เราไม่สามารถอ้างได้ว่าการที่เราทำอะไรสักอย่างไม่เก่งหรือไม่ทำมันเนี่ย เป็นเพราะว่าเราไม่ถนัดเรื่องนั้น แต่ว่าเป็นเพราะเราเลือกที่จะไม่ทำมันเองมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเพราะเราขี้เกียจ เราไม่อยากทำ เราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง หรือเราไม่ได้ต้องการมันมากพอซึ่งไม่เป็นไร เราถึงมีสิ่งที่เรียกว่าทีมเวิร์กและบริษัทนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปิดประตูให้เราว่ามันพอเป็นไปได้นะ ที่เราจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็น แต่สุดท้ายถ้าทำไม่ได้จริงก็ก็ไม่เป็นไรมั้ง เพราะว่าความสามารถของเรามันก็เป็นแค่ปัจจัยเดียว มันมีปัจจัยอย่างอื่นอีกตั้งหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ ทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งโอกาส ทั้งดวง ทั้งไม่รู้อะเยอะแยะไปหมด แต่อย่างน้อยถ้าเราพยายามในส่วนของเราแล้ว เราก็น่าจะ ภูมิใจในตัวเองได้แหละ อืม เหมือนบอกตัวเอง ไหนๆเราก็ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตไปกับการนั่งทำงานแล้วเนี่ยนะ อย่างน้อยเราก็ควรจะถนอมร่างกายของตัวเองสักหน่อยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาโต๊ะทำงานหรือว่าอุปกรณ์ accessory ต่างๆในโต๊ะทำงานที่จะช่วยทำให้การทำงานของเรามัน productive ก็ลองรับแบรนด์ Liv ไว้พิจารณานะคะ วันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า